เห็นเขารีวิวกันว่าอร่อย วันนี้ก็เลยจะลองมั่ง มีอะไรบ้าง เส้นหมี่จ้ะ ก็น้ำซอสต่างๆ มีมีสามถุง มีกระเทียม มีกะทิผง อ่าเห็นคนไทยที่ในอินโดเขารีวิวกันเนาะว่าอร่อย อันดับแรกเลย ใส่ผักด้วย ชีวิตขาดผักไม่ได้นะ ชอบกินผัก ชอบคะน้าคะน้าที่นี่ห่อหนึ่งสี่ห้าต้นสิบบาท ในในซูเปอร์มาร์เก็ตนะไม่ใช่ที่ตลาดนะ นี่เอามาจากไทยยังสดอยู่เลยอ่ะ ชี้ไปเรื่อย เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกเองเพราะปีนี้เดินทางบ่อยเลยไม่ค่อยได้ปลูกเท่าไหร่ ต้นหอมห่อหนึ่งมีสี่ห้าต้นก็ประมาณสิบบาทเงินไทย ก็ใช้ได้เป็นอาทิตย์อ่ะ ใส่หมดเลยล้างแล้วค่ะ ก่อนจะเก็บใส่กล่องล้างแล้ว ชอบอ่ะพริกถั่วงอกด้วยถั่วงอกแพ็คนี้ก็ห้าพันอ่ะแบบสิบบาทอ่ะ คือทำกับข้าวนะ ก็คือแค่ห้างนี้นะซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะที่ราคาถูกอ่ะซูเปอร์มาร์เก็ตอื่นไม่ได้ถูกอย่างนี้นะ แล้วอันนี้ไปเจอตอนแรกไม่รู้ไม่รู้ว่ามันราคาต่างก็ซื้อไปซื้อไปพอหลังๆเริ่มจับราคาของเอ้าห้างนี้ถูกกว่าเพื่อนเลยอ่ะมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆมันไม่ได้เป็นห้างมันเป็นออนเฟสอ่ะใครรู้จักมั้งเคยไปของอันอื่นก็ไม่ถูกอ่ะก็อย่างเงี้ยหนึ่งถุงอ่ะหนึ่งถุงอ่ะสี่พัน ไอ ดี อาร์ สิบบาทเงินไทย มันก็น่าทำกับข้าวกินไหมถ้าอย่างเงี้ยใส่อย่างละหน่อยอย่างละหน่อยผักเนี่ยใส่หมดเนี่ยอะอย่างถุงนึงทำได้สามสี่รอบอ่ะบางทีก็ห้ารอบเพราะว่าทานคนเดียวแล้วก็ใส่หลายๆผักมันก็เยอะแล้วนะอ่ะอ่ะอย่างละสองบาทสามบาทอ่ะผักหมดนี่ก็อ่ะสิบบาทแล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะสามสิบบาทรวมกันสามห้าบาทก็ได้ต้มน้ำก่อนลวกผักลวกผักลวกเส้นผักเราเส้นลวกก่อนเนื้อสัตว์มีไหมเนี่ยแต่คนตู้เย็นแป๊บอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยก็เนื้อสัตว์กันนะมีเปล่าอุ้ยไม่ใช่อาจจะได้กินมาม่าไม่มีเนื้อสัตว์ไอ้กินก๋วยเตี๋ยวเลอรสแบบไม่ใส่เนื้อสัตว์ของไม่มีโอ้โหใส่ไข่นะใส่ดีเปล่าเมื่อกี้พี่คนไทยเขาให้มาแต่จริงๆเป็นหมูแดดเดียวของพี่เขาแล้วทีนี้เราจะคิดอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวแต่ด้านไม่มีก๋วยเตี๋ยวอยู่ในช่องฟรีซเลยเฮ้ยไม่มีหมูอ๋อไอ้พูดลิ้นพันสงสัยน่าจะหิวมากแล้วล่ะต้องรีบแล้วล่ะลิ้นพันแล้วลวกผักก่อนนะลวกผักเอาหมูหมูแดดเดียวที่พี่เขาให้มาเอามาอุ่นให้ร้อนด้วยอืมหอมกินผักมากผักสดอ่ะหอมใบมะนาวใส่ในน้ำแล้วค่อยเอาน้ำใหม่ใส่น้ำซุปใส่ซอสที่เขาให้มาลองดูเห็นเขารีวิวกันว่าอร่อยอุ้ยเส้นเยอะนะเนี่ยกินหมดไหมลืมไปว่าใส่เส้นแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าผักเยอะมากกินคนเดียวด้วยน้ำน้อยไปแล้วอะลวกเส้นแล้วก็เอากรรไกรมาตัดหมูชิ้นเล็กๆหน่อยไม่ชอบกินหมูชิ้นใหญ่ตัดเส้นด้วยอืมจะได้กินง่ายๆ เส้นหมี่เขาจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ ไม่เหมือนเส้นเล็กอะไรนี้ กลิ่นก็เส้นกับหมูก็หอมแล้วนะเนี่ย เราเส้นออก เดี๋ยวจะเอาน้ำใหม่ ใส่น้ำซอสที่เขาแถมมากับก๋วยเตี๋ยวอะ ใส่เข้าไป ใช้ ที่เขาให้มานะ มันก็มีกระเทียมโปะบนหน่อยนึง แล้วก็ ใส่ไปในน้ำซุปด้วยหน่อยนึง น้ำซุปก็จะมีผง เขียนว่าผงอะไร ดูก่อน กะทิผง เออ มันจะทำให้น้ำซุปเรานัวละมั้ง ก็เหมือนน้ำตกอะนะ กะทิผง ก็ซอสที่เขาให้มาสองอย่างก็ตัดใส่หมดเลย ที่เหลือ ตัดเกลี้ยง มารอให้เดือดหน่อยนะ เพิ่มผักไหม จะกินหมดไหมเนี่ย เยอะนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จัดไป จัดไป เอาให้หมดเลย แล้วไม่ต้องคาตู้เย็นไปเรื่อย อันนี้เอามาจากไทยนะเนี่ย กลับไทยมาวันที่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ แต่อาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย เอามาแช่ใส่ตู้เย็นไว้ ก๋วยเตี๋ยวยี่ห้อนี้เห็นเพื่อนๆทานกันหลายคนเราก็บอกเออก็ลองบ้าง เส้นเยอะอะ ถ้าใครกินเส้นไม่เก่งนี่คราวหน้าแนะนำ ครึ่งสองพอ แบ่งเอาไว้ทำรอบหน้าได้อีกรอบหนึ่งนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย แต่ถ้าคนทานเก่ง ก็คงจะพอดีอะค่ะ โอ้โหเราใส่ผักเยอะได้ไง มา มา ขอเอาลิปสติกออกก่อน ไม่เก่งอะเฮ้ย มาทานลิปสติก กับทานอาหารชอบเอาลิปสติกออกก่อน มา อึ๊บ คำแรก เส้นหมี่ ก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูป น้ำตก โอ้โห สิว อืมนะ อืม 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 อร่อยอ่ะ เอ้า ใส่มะนาวไปซี่นึง ไม่มีน้ำส้ม ก็เลยใส่มะนาวไปซี่นึง อร่อยอ่ะ ไม่ได้ใส่น้ำปลาหรือน้ำตาลเพิ่มนะ ลวกเส้น ใส่ผงที่เขาให้มาทั้งหมด ลวกผัก เอาน้ำซุป น้ำใส่แล้วก็ผงที่เราละลายไปในน้ำร้อนในกระทะ มาลวกบนเส้นเนี่ย อร่อย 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 มันได้รส มันเข้มข้นนะ เราเคยกินแต่ของที่แบบ ไม่เข้มข้นอ่ะ อ่ะ อันนี้เข้มข้น อืม อืม หอมด้วย หอมเครื่อง หอมเครื่องปรุงอ่ะ อืม หอม เราใส่ต้นหอมด้วย แล้วก็เรามีใบแมงลักก็ใส่เข้าไปแล้ว อืม อืมอร่อยอะ อร่อยจริงอร่อยจริงเดี๋ยวไปไทยคราวหน้าเจอกัน <laughs> ใครไปใครไปเมืองไทยกลับมาขนกลับมานะมันอร่อยจริงเวลาเราหิว ไม่อยากออกไปข้างนอกหรือคิดถึงอาหารไทยอ่ะแล้วเนี่ยทำแค่ไม่เกินห้านาทีเสร็จเลย อืม อืม อร่อย เติมเนื้อสัตว์หน่อยนึงอันนี้หมู ของพี่โน้ตให้มาเป็นหมูแดดเดียว เราเพิ่งจะควักออกมา อืมอร่อย อืม มีเนื้อสัตว์หน่อยขอขอโทษนะ สำหรับคนที่ไม่ทานหมูแล้วเราพูดหมูออกไปด้วยอ่ะขอโทษนะคะ อ่ะมา อืมอร่อย อืมอร่อยอร่อยอร่อย อืมอร่อยจริง ผักมันสดโอ้ยใส่พริกมาด้วยชอบให้มันมีรสเผ็ดของพริกอ่ะเราไม่ได้ใส่พริกป่นเพิ่มนะเราใส่พริกพริกแดงที่เรามาผัดพริกอ่ะผัดพริกอ่อนพริกแดงลองดู จะแซ่บจะกินได้หรือจะต้องยังไง อือ อร่อย อร่อยโอ้มันได้กลิ่นพริกอ่ะมันได้ความสดของพริกด้วยอ่ะ เหมือนเรากินน้ำส้มที่เขาหั่นพริกเข้าไปในน้ำส้มอ่ะน้ำส้มดองอ่ะแล้วมีพริกด้วย โอ้มันเพิ่มรสชาติอาหารมันได้ความร้อนความเผ็ดความแซ่บอร่อยอร่อยชอบคราวหน้าต้องซื้อมาอีกเยอะๆ เด็กกินได้ไหมไม่น่าจะได้นะเพราะเหมือนเขาจะเติมพริกป่นมาแล้วหน่อย เด็กไม่น่าจะกินได้ แล้วพอดีเราใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยแซ่บอร่อยอร่อยจริง อันนี้ต้องพูดว่าอร่อยจริงนะไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะกินตามจริง <laughs> อร่อย อืมขอโทษ กินเก่งจังใช่ไหมขอโทษ กินอะไรถ้าอร่อยแล้วลืมตัวทุกทีเลยว่าต้องค่อยๆกิน ไปคบกับเพื่อนไปกับคนอื่นเขาจะเกรงใจเขาถ้าเพื่อนสนิทกินกันแบบ อืมอร่อยค่ะ ไปหาซื้อมาทานกันได้ค่ะ เส้นก็ลวกได้พอดีเลยไม่เหนียวไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปนะ ใครรำคาญเสียงทานก็ปิดเสียงได้นะคะ อืมอร่อย <chuckles> อุ้ยทำไมเราลืมกินแคบหมูตลอดเลยอ่ะ อืม ฟังเสียงเถอะ อืม ดีจริง ในบิ๊กซีอ่ะ โซนน้ำพริกอ่ะ เนี่ยที่มันเป็นทรงอย่างเงี้ย ของเขาอร่อยจริง ในบิ๊กซี <laughs> โอ้ยเส้นเยอะเกินไปจริงๆด้วย แทบจะกินเส้นไม่หมดแล้วนะ อืม ขอให้เส้นเยอะ หรือเราใส่ผักเยอะ อืม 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 บ่นเขาให้เส้นเยอะ แต่ยังกินได้ต่อ เพราะอร่อยจริง อร่อยจริง อืม เอานี้ออกก่อนนะ ขออนุญาต กินไปชิ้นหนึ่งแล้วรู้สึก ร้อนแรง แต่มันหอม มันช่วยความหอม อืม หมู อืม อืม อร่อย อืม เติมพริกหน่อย อืม อร่อยจริง อืม